ตัวละครสองเพื่อนรักอย่างบิลลี่กับแมนดี้ที่เราได้ดูและเคยเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งในความที่พวกเขาเป็นตัวละครเพศตรงข้าม ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเกิดฉุกคิดขึ้นมาว่า ระหว่างสองคนนี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อจนเผลอแอบชอบเพื่อนไปแล้วก็ได้ ในคลิปนี้เราก็จะมาพิสูจน์กับทฤษฎีนี้กันว่ามันจะใช่ความจริงแน่หรอ โดยการยกบางเหตุการณ์ในแต่ละตอนมาเพื่อวิเคราะห์กันครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กัน เราก็ต้องมาดูก่อนว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยมารู้จักกันได้ยังไง โดยเราต้องย้อนกลับไปในตอนที่พวกเขายังเป็นเด็กเล็กกันอยู่ โดยตอนนั้นบิลลี่ได้มากดกริ่งที่หน้าบ้านของแมนดี้ ซึ่งในครั้งแรกที่เจอกันบิลลี่ก็สังเกตเห็นว่าแมนดี้เนี่ยไม่มีจมูกเลยเอาไอติมโคนไปติดไว้ให้เพื่อทดแทนจมูก ซึ่งก็ทำให้แมนดี้โกรธแล้วซัดเข้าไปหนึ่งหมัด แต่นั่นก็ทำให้บิลลี่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวดันคิดว่าเธอเนี่ยชอบเขา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ดูไม่ค่อยอยากจะเป็นเพื่อนกันสักเท่าไหร่ นี่แค่การเจอกันครั้งแรกนะครับก็เริ่มมีอะไรให้เอะกันแล้ว แต่ก็อาจจะมองได้อีกมุมหนึ่งว่าบิลลี่อาจแค่คิดว่าเธออยากเป็นเพื่อนกับเขาก็ได้ ซึ่งในส่วนนี้ก็มองได้สองมุมนะครับ หลังจากที่ได้รู้ภูมิหลังกันแล้ว เราก็มาเริ่มวิเคราะห์กันเลยดีกว่า โดยเริ่มจากทางฝั่งของบิลลี่ที่ในฉากแรกจะอยู่ในตอน Beasts and Barbarians ที่เหตุการณ์ในตอนนั้นบิลลี่กับเออร์วินได้ติดเกมอย่างหนักกริมจึงได้พาพวกเขาไปเล่นเกมในชีวิตจริง ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็เป็นคนเซตไว้ทั้งหมด แต่กริมที่อยากเล่นสนุกเขาจึงได้แกล้งทุกคนโดยการปล่อยแมนดี้ให้ลงไปในหลุม แต่แค่นี้เนี่ยมันก็ทำอะไรเธอไม่ได้หรอกครับจนเหลือแค่บิลลี่ที่ต้องออกตามหาเพื่อนๆ จนเขาได้มาเจอแมนดี้ที่กลับออกมาได้อย่างง่ายดาย แต่ด้วยความเป็นห่วงบิลลี่จึงได้เข้าไปกอดแมนดี้ซึ่งมันก็น่าสงสัยมากเลยนะครับว่าทำไมต้องเข้าไปกอดด้วย ทั้งๆที่มันก็มีวิธีอื่นในการแสดงความเป็นห่วงเพื่อน แต่ในส่วนนี้ผมก็อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ เพราะในวัฒนธรรมของทางฝั่งตะวันตกเขาก็ไม่ได้มองว่าการกอดเป็นการแสดงความเป็นคู่รักอย่างเดียว แต่ยังใช้ได้กับเพื่อนหรือคนแปลกหน้าที่เริ่มรู้สึกถูกชะตา แต่มันก็จะมีบางฉากที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่ามันเกินคำว่าเพื่อนไปไกลอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นฉากไหนก็รอติดตามดูช่วงท้ายคลิปได้เลยนะครับ งั้นเราก็มาดูที่ฉากต่อมาจะอยู่ในตอน Keeper of the Ripper โดยในตอนนั้นพวกเบลลี่ได้เล่นสนุก หรือถ้าจะพูดให้ถูกคือเบลลี่พังบ้านตัวเอง แต่พ่อเขาก็ไม่ได้ว่านะครับ เพราะเขาได้เลื่อนตำแหน่งและจะพาครอบครัวย้ายออกไปจากเมืองเอนสวิลจึงทำให้เบลลี่ต้องบอกลาเพื่อนๆ ซึ่งในฉากนี้เขาก็ได้กอดแมนดี้อีกแล้ว แต่ก็โดนแมนดี้ซัดไปหนึ่งหมัด เพราะก่อนหน้านี้ที่เขาบอกลาสิ่งของในบ้าน ก็ได้เลียมันไปซะทุกอย่าง จึงทำให้เธอเนี่ยระแวงแบบสุดๆว่าบิลลี่จะมาเลียเธอด้วยหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้มันก็ยังมีอีกฉากหนึ่งด้วยนะครับที่สื่อว่าบิลลี่เนี่ยอาจจะชอบแมนดี้จริงๆก็ได้ เพราะหลังจากนั้นเขาก็จะพากริมไปอยู่ด้วย แต่แมนดี้ก็ไม่ยอม พวกเขาเลยต้องตัดสินกันที่ศาลในนรกว่าใครจะได้ตัวกริมไป ซึ่งในตอนแรกศาลก็คิดว่าเป็นงานแต่งระหว่างบิลลี่กับแมนดี้เขาเลยถามบิลลี่ว่าจะรับแมนดี้เป็นภรรยาหรือไม่ ซึ่งบิลลี่เนี่ยก็ดันตอบรับโดยไม่ต้องคิดเลย จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วบิลลี่เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าการแต่งงานมันคืออะไร หรือถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งคือบิลลี่เนี่ยอยากจะแต่งงานกับแมนดี้จริงๆ เพราะถ้าเรามาดูอายุกับสติปัญญาของบิลลี่ที่ต่ำแบบสุดๆ ผมก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนกันแน่ แต่เรื่องขอแต่งงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะครับ โดยในตอนสไปเดอร์แมนดี้ที่เจฟลูกชายของบิลลี่ต้องมาพักอยู่ที่บ้านเขาเพราะป่วยเป็นอีสุกอีใส คือที่บอกว่าเป็นลูกชายเนี่ยจริงๆแล้วบิลลี่แค่ฟักไข่เฉยๆนะครับแต่ด้วยความที่เขากลัวแมงมุมเลยต้องไปนอนที่อื่นแต่สุดท้ายก็จบลงที่นอกบ้านแล้วมาเจอกับพุดดิ้งซึ่งบิลลี่ก็ได้เล่าปัญหาที่เจออยู่ให้ฟังจนเขาได้พูดขึ้นมาว่าถ้านายเป็นพ่อของแมงมุมงั้นแมนดี้ก็ต้องเป็นแม่เพราะว่าพวกนายแต่งงานกันแล้วซึ่งนอกจากบิลลี่จะไม่ขัดยังเห็นด้วยกับความคิดนี้และบุกไปบ้านแมนดี้กลางดึกเพื่อไปขอเธอแต่งงานแถมยังเรียกว่าที่รักอีกด้วยซึ่งแมนดี้ก็โกรธแต่เป็นเรื่องที่บิลลี่บุกมากลางดึกจนทำให้เธอไม่ได้นอนและในตอนนี้เองก็ทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วบิลลี่เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการแต่งงานมันคืออะไรแถมยังคิดว่าเป็นของกินอีกเห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงใครบางคนเลยนะเนี่ยแต่หลังจากที่ได้รู้เหตุผลแน่นอนว่าเธอก็ไม่ช่วยหรอกครับจนเช้าวันต่อมาแมนดี้ก็ติดเชื้อแมงมุมมาจากเจฟแล้วเริ่มกลายร่างอย่างช้าๆซึ่งเธอก็ได้จับทุกคนที่บ้านของบิลลี่ไว้และทางเดียวที่จะรักษาได้คือการใช้พิษของเจฟบิลลี่จึงไปขอพิษมาจนทำให้แมนดี้กลับเป็นเหมือนเดิมได้สำเร็จแต่ด้วยความที่เขาเป็นพาหะนำโรคจึงทำให้ทุกคนติดเชื้อแมงมุมกันหมดแล้วกลายเป็นฝันร้ายของบิลลี่โดยในตอนนี้เราก็จะได้เห็นเจฟเรียกแมนดี้ว่าแม่อีกด้วยซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าทฤษฎีนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับและนอกจากนี้บิลลี่เนี่ยก็ยังเคยปกป้องแมนดี้ด้วยนะครับโดยมันจะอยู่ในตอน Little Rock of Horrors ที่บิลลี่ได้ชวนเพื่อนๆให้ไปเล่นกันแต่ก็ไม่มีใครยอมเล่นด้วยซึ่งบิลลี่ที่เสียใจเลยได้ขอพรกับดาวตกว่าขอให้ใครก็ได้มาเล่นกับเขาตอนนี้ซึ่งก็ได้ตามคำขอแต่สิ่งที่ตกลงมามันก็คือเอเลี่ยนดูดสมองและมันที่เจอบิลลี่เป็นคนแรกก็พยายามจะดูดสมองเขาแต่บิลลี่ก็ไม่มีสมองเลยไม่สามารถทำอะไรเขาได้มันจึงได้หลอกล่อบิลลี่ให้พาคนอื่นมาแทนแต่บิลลี่ที่ไม่เข้าใจเลยไปเอาซีเรียลมาให้แทนมันจึงได้อธิบายให้ฟังว่าสมองคืออะไรซึ่งบิลลี่ที่เข้าใจแล้วเลยไปพาคนอื่นมาให้โดยเหยื่อคนแรกก็คือเออร์วินเพื่อนรักของเขาตามมาด้วยคนอื่นๆภายในเมืองรวมไปถึงพ่อแม่ก็ไม่รอดซึ่งการที่ดูดสมองไปมากขนาดนั้นก็ทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นและเหยื่อทุกคนที่โดนก็จะกลายเป็นซอมบี้ที่ไร้สติจนกระทั่งตัวมันใหญ่พอที่จะทำให้แมนดี้สังเกตเห็นเธอจึงเดินเข้าไปหามันเพื่อจัดการด้วยตัวเองแต่บิลลี่เนี่ยก็ไม่อยากให้เธอเข้าไปจนสุดท้ายมันก็ดูดสมองเธอได้สำเร็จแต่แทนที่แมนดี้จะกลายเป็นเหมือนคนอื่นๆจิตสำนึกของเธอที่ถูกดูดเข้าไปข้างในก็ได้ทำการยึดร่างมันแทนจนทำให้เอเลี่ยนร้องโหยหวนด้วยความกลัวซึ่งบิลลี่ก็ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้แมนดี้จึงสั่งให้เขาไปหาสมองมาให้เพื่อเป็นการไถ่โทษซึ่งถ้าเรามาคิดดูดีๆการที่บิลลี่ยอมพาทุกคนที่เขารู้จักรวมไปถึงพ่อแม่ของเขาให้มากลายเป็นเหยื่อของเอเลี่ยนดูดสมองก็นับว่าเป็นการกระทำที่แย่มากๆซึ่งในส่วนนี้บิลลี่ก็รู้นะครับว่าทำอะไรลงไปแต่กลับกันพอเป็นแมนดี้เขาดันไม่พาเธอมาด้วยทั้งๆที่ควรจะเป็นคนแรกๆที่เขาจะนึกถึงด้วยซ้ำรวมไปถึงพยายามปกป้องเธอไม่ให้โดนดูดสมองซึ่งก่อนหน้านี้บิลลี่ก็ยังชวนแมนดี้ไปเล่นด้วยอยู่เลยแต่ถ้าใครยังคิดว่าแค่นี้มันยังไม่พอที่จะทำให้เชื่อได้งั้นก็ต้องมาดูฉากนี้ในตอน Ecto Cooler ที่บิลลี่อยากเข้าแก๊งของสเปิร์กและพยายามทำตัวให้เจ๋งแต่สเปิร์กก็ดูออกว่าบิลลี่เนี่ยก็ยังเป็นขี้แพ้คนเดิมและไม่ยอมรับเข้าแก๊งซึ่งแมนดี้ที่ผ่านมาเห็นก็พยายามบอกว่าพวกนั้นมันก็แค่พวกไร้น้ำยาแต่บิลลี่ก็เถียงจนเธอได้บอกกับเขาว่ามีแค่อันธพาลกับพวกโง่เท่านั้นที่จะนับถืออันธพาลกับพวกโง่ด้วยกันซึ่งคำพูดนั้นมันก็ทำให้บิลลี่เกิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นมาเลยหันไปจูบแมนดี้เพื่อขอบคุณซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรปกติที่เด็กวัยนี้หรือแม้แต่ผู้ใหญ่เขาจะทำกันเว้นแต่ว่าบิลลี่มันจะแอบคิดอะไรกับแมนดี้จริงๆบวกกับที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเกือบตลอดเวลา จนเรียกได้ว่าแทบจะตัวติดกันหรือจริงๆแล้วนะตอนนั้นบิลลี่เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักมันคืออะไรเพราะยังเด็กอยู่นั่นเองเอาละครับหลังจากที่เราได้พูดถึงในมุมของบิลลี่ไปแล้วงั้นเราก็มาดูฝั่งของแมนดี้กันบ้างว่าเธอคิดอะไรกับบิลลี่จริงหรือเปล่าโดยในฉากแรกที่เราจะมาดูกันก็จะอยู่ในตอน Whatever Happened to Billy What Is Name โดยตอนนั้นแมนดี้ได้ใช้งานบิลลี่สารพัดแถมยังบ่นไม่หยุดจนทำให้เขาหมดความอดทนและประกาศว่าจะไม่พูดกับแมนดี้อีกต่อไปและเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่แคร์แถมวันต่อมาเธอก็ไม่ยอมคุยกับบิลลี่ซึ่งเขาก็พยายามชวนคุยเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ผลแถมแมนดี้ยังบอกว่ามีคนมาแทนที่เขาแล้วโดยคนที่มาแทนจะมีชื่อว่าบ๊อบบี้ซึ่งก็มีลักษณะภายนอกเหมือนกับเขาแทบทุกอย่างบิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจและพยายามขัดขวางทุกวิธีเพื่อชิงตัวแมนดี้กลับมาไม่ว่าจะเป็นการแอบสะกดรอยก็ตามดูว่าทั้งสองไปทำอะไรกันบ้างจนถึงตอนที่แมนดี้กำลังจะต่อยบ๊อบบี้เพราะไม่พอใจซึ่งบิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปรับหมัดแทนเหมือนกับที่เคยเป็นมาแต่แมนดี้ก็ยังงอนและไม่ยอมให้อภัยซึ่งเขาก็ยังสะกดรอยตามจนไปเห็นว่าบ๊อบบี้ซื้อรถใหม่ให้กริมกับแมนดี้จึงทำให้พวกเขารู้สึกว่าบ๊อบบี้มีดีกว่าบิลลี่ตั้งเยอะซึ่งบิลลี่ที่แอบดูอยู่ก็กรีดร้องออกมาด้วยความแค้นแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบ๊อบบี้มันได้เข้ามาแทนที่ตำแหน่งลูกชายในครอบครัวบิลลี่ด้วยและขู่ให้เขาไสหัวออกไปจากบ้านตัวเองแล้วอย่ากลับมาอีกจนในเช้าวันต่อมาบิลลี่ก็ได้แก้แค้นด้วยการใช้เคียวของกริมส่งบ๊อบบี้ไปยังต่างมิติเพื่อกำจัดทิ้งอย่างถาวรจนสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกับแมนดี้ได้สำเร็จโดยในส่วนนี้ถ้าเรามาคิดดูดีๆการที่แมนดี้หาคนมาแทนบิลลี่ในทันทีเนี่ยเราก็อาจจะมองได้ว่าเธอแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจเพราะความคิดของแมนดี้มันก็เกินคำว่าเด็กไปไกลแล้วนะครับซึ่งอาจจะเป็นแค่วิธีการที่ทำให้บิลลี่กลับมาอยู่กับเธอนั่นเองแต่ด้วยความที่ไม่อยากเสียฟอร์มเลยต้องทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากซึ่งมันก็จะคล้ายกับตอนที่ผู้หญิงงอนแฟนนั่นแหละครับแต่ถ้าไม่ได้มองให้ลึกเนี่ยเธอก็อาจจะแค่อยากหาคนใช้ใหม่ก็ได้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะครับงั้นเราต้องมาดูฉากต่อมาในตอน The Bubble with Billy โดยตอนนี้บิลลี่ก็อยากกินหมากฝรั่งกริมจึงให้เครื่องที่สามารถปล่อยหมากฝรั่งออกมาได้อย่างไร้ขีดจำกัดแต่สิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดคือการกลืนหมากฝรั่งเพราะไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องร้ายบางอย่างจากต่างมิติเกิดขึ้นกับคนที่กลืนมันลงไปซึ่งแน่นอนว่าบิลลี่ก็ไม่สนใจและได้กลืนหมากฝรั่งจนทำให้ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยลูกโป่งหมากฝรั่งซึ่งทางแก้คือการให้บิลลี่พูดอะไรก็ได้ออกมาให้ได้มากที่สุดกริมกับแมนดี้จึงได้วางแผนกันเพื่อช่วยบิลลี่โดยกริมเนี่ยได้บอกให้เธอใช้เสน่ห์เพื่อล่อให้บิลลี่พูดออกมาเยอะๆและถึงแม้ว่าจะไม่อยากทำแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ยอมโดยการชวนบิลลี่คุยซึ่งเธอก็ได้พูดเกี่ยวกับสิ่งแย่ๆทั้งหมดที่เคยทำกับบิลลี่ไว้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอกลับไม่ค่อยรู้จักบิลลี่เลยอยากจะให้เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองให้ฟังหน่อยแต่ถึงแม้ว่าแมนดี้จะทำขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้ผลเลยต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีดั้งเดิมโดยการขู่จนสุดท้ายบิลลี่ก็ยอมคายหมากฝรั่งออกมาซึ่งถ้าเราลองคิดดูดีๆการที่แมนดี้ยอมทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบผู้ช่วยใครสักคนไว้มันก็หาดูยากมากๆส่วนใหญ่แล้วคนที่เธอจะยอมช่วยก็คงจะมีแต่บิลลี่ที่มักจะสร้างเรื่องเอาไว้มากมายจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนซึ่งในฉากนี้มันก็อาจจะตีความได้ว่าเธอแค่อยากจะช่วยเพื่อนเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาเธอก็ช่วยไว้ได้ตลอดแต่จะเป็นยังไงถ้าแมนดี้คิดว่าบิลลี่ตายไปแล้วจริงๆโดยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นใน The Movie Billy and Mandy Big Boogie Adventure ที่กริมเนี่ยได้ถูกศาลนรกตัดสินว่าใช้พลังในทางมิชอบและละทิ้งหน้าที่ยมทูตโดยคนที่ฟ้องศาลก็คือบูกี้แมนศัตรูเก่าของกริมที่เคยถูกส่งไปยังมิติแห่งฝันร้ายจึงได้กลับมาแก้แค้นและยกเหตุการณ์ที่กริมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดหายนะมาโจมตีเพราะแทบตลอดทั้งเรื่องกริมได้ใช้พลังไปกับการเล่นสนุกหรือไม่ก็โดนตัวละครอื่นแย่งเคียวไป จนสร้างความเสียหายให้กับโลกมนุษย์จึงทำให้ศาลได้ปลดเขาออกจากตำแหน่งยมทูตและสั่งเนรเทศไปพร้อมกับพวกบิลลี่ซึ่งบุกี้แมนก็ได้รับหน้าที่ให้นำตัวพวกเขาไปแต่สุดท้ายพวกบิลลี่ก็สามารถหนีออกมาได้บุกี้จึงได้ปล่อยคาเคนออกไปตามล่าพวกเขาซึ่งบิลลี่เนี่ยก็โดนมันจับกินไปต่อหน้าต่อตาทุกคนแต่ว่าแมนดี้ก็ยังไม่รู้สึกเป็นห่วงและคิดว่าบิลลี่จะต้องไม่เป็นไรจนผ่านไป6ชั่วโมงเขาก็ยังไม่กลับขึ้นมาและเมื่อเป็นแบบนั้นแมนดี้ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าบิลลี่จะรอดหรือเปล่าซึ่งในฉากนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแมนดี้เกือบจะร้องไห้ออกมาเพราะคิดถึงบิลลี่แต่ทันใดนั้นบิลลี่ก็กลับขึ้นมาได้โดยไม่เป็นอะไรเลยซึ่งเหตุผลที่เขารอดมาได้ก็เพราะว่าเขาสามารถสื่อสารกับคาเคนได้นั่นเองจนมาได้กลายเป็นเพื่อนใหม่ของบิลลี่ซึ่งการที่เราจะได้เห็นแมนดี้เสียน้ำตาให้กับใครสักคนมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆและยิ่งมาจากการที่เป็นห่วงคนอื่นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคงมีแต่บิลลี่เท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้โดยตลอดทั้งเรื่องเธอก็แสดงความเป็นห่วงบิลลี่ไปแล้วไม่ต่ำกว่า30 ครั้งซึ่งก็เป็นจำนวนที่เยอะมากๆจนน่าเหลือเชื่อเลยนะครับกับคนที่ดูเย็นชาอย่างเธอแต่ถึงแม้ว่าแมนดี้จะแสดงความเป็นห่วงบิลลี่ไปมากขนาดนี้แล้วก็จะมีบางคนที่คิดว่าเธอแค่เป็นห่วงเพื่อนเท่านั้นงั้นเราก็ต้องมาดูกันว่าถ้าบิลลี่มีความรักเธอจะรู้สึกยังไงโดยมันจะอยู่ในตอน The Love That Dare Not Speak Its Name ที่บิลลี่เกิดเบียวอยากเป็นยมทูตกริมจึงได้สอนว่าการเก็บวิญญาณจะต้องทำอะไรบ้างซึ่งเหยื่อคนแรกก็คือสาวคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับบิลลี่และเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เลิกเบียวในทันทีและเข้าไปจีบสาวแทนโดยเธอจะมีชื่อว่าแบนดี้ซึ่งเขาก็ตกหลุมรักเธอจึงได้ขอเป็นแฟนจนในที่สุดก็ได้คบกันซึ่งบิลลี่ก็คลั่งรักและพูดถึงแต่เธอตลอดทั้งวันจนแมนดี้รู้เข้าเธอก็มีอาการตกใจและด่าแบนดี้สารพัดซึ่งก็ดูเหมือนว่าแมนดี้จะไม่พอใจด้วยนะครับที่บิลลี่มีสาวและหลังจากนั้นบิลลี่ก็ได้ออกไปเที่ยวกับแบนดี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็เอาแต่สนใจกริมจึงทำให้บิลลี่เดือดและเข้าไปเปิดใส่กริมซึ่งมันก็เป็นแผนของแบนดี้เพราะว่าเธอเนี่ยคือปีศาจ doppelganger ที่จะปลอมตัวเพื่อสร้างความวุ่นวายให้กับโลกมนุษย์ซึ่งแมนดี้ที่รู้เรื่องนี้จึงพยายามไปช่วยบิลลี่โดยการบอกความจริงแต่เขาก็รับได้เรื่องที่เธอเป็นปีศาจซึ่งในตอนแรกแบนดี้ที่มาถึงโลกมนุษย์ก็จะสร้างความวุ่นวายแต่ก็ได้มาตกหลุมรักกริมซะก่อนซึ่งแมนดี้ก็ได้ขับไล่เธอออกจากมิตินี้ได้สำเร็จบิลลี่ที่เสียใจเลยสาบานว่าสักวันหนึ่งเขาจะหาแบนดี้จนเจอให้ได้ซึ่งก็ผ่านไป 20 ปีบิลลี่ก็หาเจอจริงๆและได้แต่งงานกับแบนดี้แต่เธอก็ได้คิดว่าจะได้แต่งงานกับกริมจึงทำให้บิลลี่เดือดและซัดโนกับกริมกลางงานแต่งซึ่งในตอนนี้เราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแมนดี้หึงบิลลี่ที่มีแฟนและด่าแบนดี้ก่อนจะได้เจอตัวจริงด้วยซ้ำซึ่งมันก็น่าแปลกนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยทั้งๆที่แมนดี้ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบนดี้คือปีศาจที่ปลอมตัวมาถ้าตามปกติแล้วก็คงไม่มีใครที่พอได้รู้ว่าเพื่อนมีแฟนแล้วอยู่ๆก็ด่าแฟนเพื่อนหรอกครับนอกจากว่าจะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคนที่ตัวเองชอบในฉากนี้ก็ถือว่ามีอาการหึงอย่างชัดเจนซึ่งอีกฉากหนึ่งที่ช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเธอเนี่ยขาดบิลลี่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตามโดยฉากนี้จะอยู่ในตอน Mandy the Merciless โดยวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนจนพวกเขาเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรสักอย่างกริมจึงได้เอาลูกแก้วที่มองเห็นอนาคตได้ออกมาซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นจะเป็นช่วงที่แมนดี้สามารถยึดครองโลกได้สำเร็จโดยการดัดแปลงร่างกายตัวเองรวมกับ DNA ของไส้เดือนจนทำให้กลายเป็นอมตะซึ่งแมนดี้ในตอนนั้นก็ได้โคลนร่างบิลลี่เอาไว้นับพันเพื่อใช้เป็นลูกสมุนโดยเธอได้หลอกบิลลี่เรื่องจุดอ่อนที่ใช้กำจัดเธอเพราะรู้ว่าเขาจะต้องหาพวกกบฏที่ต่อต้านเธอเจอและบอกข้อมูลลับนี้อย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ จึงทำให้พวกกบฏได้บุกมายังฐานของแมนดี้เพื่อโค่นล้มอำนาจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นแผนของเธออยู่แล้ว จึงทำให้แมนดี้สามารถจับกบฏได้อย่างง่ายดายโดยใช้ประโยชน์จากบิลลี่เหมือนที่เคยทำมาตลอด ซึ่งการที่แมนดี้ดัดแปลงร่างกายตัวเอง ก็อาจจะทำให้เธอสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปบางส่วน แต่ก็น่าแปลกนะครับว่าทำไมต้องใช้กองทัพบิลลี่ ทั้งๆที่ก็มีตัวละครอื่นที่ทรงพลังและมีประโยชน์มากกว่าในการต่อสู้ ถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าจะใช้ไปล่อกบฏออกมา ก็ไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องใช้บิลลี่ นอกจากว่าเธอยังต้องการเขาอยู่ ซึ่งหลังจากที่เราได้ลองวิเคราะห์อย่างจริงจังกันไปแล้ว งั้นก็ลองมาดูฉากฮาๆกันบ้างดีกว่า โดยมันจะอยู่ในตอน Aren't You Chupacabra to See Me โดยตอนนั้นพวกบิลลี่ได้นั่งดูหนังเรื่องเดิมทั้งวันจนเบื่อ พวกเขาเลยไปเช่าหนังดูในร้านวิดีโอใต้พิภพ ซึ่งบิลลี่ก็ได้เลือกหนังเกี่ยวกับตัวชูปาคาบ้าที่เป็นปีศาจดูดเลือด แต่หนังมันก็น่าเบื่อจนกริมกับแมนดี้ทนดูไม่ไหว และปล่อยให้เขาดูไปคนเดียว แต่ด้วยความที่มันเป็นวิดีโอต้องคำสาปจึงทำให้ตัวชูปาคาบ้าได้หลุดออกมานอกจอ และเข้าโจมตีบิลลี่จนทำห้องพังเละเทะไปหมดกริมกับแมนดี้จึงกลับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพวกเขาก็พยายามกำจัดมัน แต่ตอนนั้นมันก็ได้ดูดเสื้อผ้าของบิลลี่จนทำให้กริมกับแมนดี้เห็นภาพบาดตาบาดใจกับน้องชายของบิลลี่ที่คงจะกลายเป็นภาพติดตาไปอีกนาน เอาละครับ หลังจากที่เราได้พาไปดูแต่ละฉากและวิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนเริ่มเชื่อเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ที่ผมได้คิดขึ้นมาในตอนต้นคลิป จนอาจจะมองหลาย ๆ ฉากไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถึงแม้ว่าแมนดี้จะทำตัวเย็นชา และไม่สนใจความรู้สึกของบิลลี่ แต่ในหลาย ๆ ครั้งก็แสดงให้เห็นว่าเธอก็ยังใส่ใจและเป็นห่วงเขาจริง ๆ รวมไปถึงปกป้องบิลลี่จากคนที่มารังแก แต่ผมก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าทั้งหมดในคลิปนี้มันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีจากผมที่เป็นแฟนเรื่องบิลลี่แอนด์แมนดี้เท่านั้น ส่วนเรื่องที่ว่ามันจะเป็นความจริง หรือใครจะเชื่อหรือไม่เนี่ยก็ต้องให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า